สวัสดีค่ะ ขิงนักข่าวเยาวชนพลังดี วันนี้หนูอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเรือพระราชพิธีค่ะ วันนี้กองทัพเรือจะทำการอัญเชิญเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์อัญเชิญไปที่อู่ทหารเรือธนบุรีหมายเลข 1ค่ะ และระหว่างนี้พี่ๆทหารกำลังช่วยกันเตรียมเชือกเพื่อจับดึงตัวเรือค่ะ เมื่ออัญเชิญเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ลงน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องเริ่มใช้เชือกเพื่อดึงและบังคับทิศทางเรือค่ะ ระหว่างนี้ก็ต้องมีพี่ทหารที่ถือโทรโข่งเพื่อบอกให้เรือลำเล็กที่ใช้เชือก ดึงและบังคับทิศทางยังไงนะคะ กำลังพลฝีพายที่อยู่บนเรือก็ต้องใช้มือผลักดันเพื่อไม่ให้ชนกับเสาค่ะ กำลังพลฝีพายเตรียมพร้อมที่จะพายเพื่อช่วยบังคับทิศทางของตัวเรือค่ะ หางเรือของเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์กำลังจะพ้นเสาประตูเรือแล้วค่ะ แล้วก็มีพี่กำลังพลฝีพายดึงเชือกเก็บเพื่อไม่ให้ไปพันกับอะไรระหว่างทางค่ะ และตอนนี้นะคะก็ต้องระวังชนตรงเสาสีแดงๆค่ะ การอัญเชิญเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ก็สำเร็จลุล่วงและผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ ติดตามหนูได้ทาง YouTube Facebook พลังดีสโมสร วันนี้หนูต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ